แล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างภาพจากเลนส์ เจ็ดขีดสิบสี่ มิล เอฟ สองจุดแปด นะครับ เป็นตอนแสงน้อย เดี๋ยวผมจะพาเจ้ไปกินสุกี้สายพานอี้จา ด้วยเลนส์ตัวนี้ โอ้หนักเหมือนกันนะเนี่ย เอฟ สองจุดแปด ตลอดช่วงแต่ว่ามันสวยไง ดูดิ โอ้โห มันละลายหลังสวยเลยอะกว้างมากด้วยนะครับ นี่ ซูมสุดได้เท่านี้ อืม แคบสุด กว้างสุด เป็นแบบนี้นะครับ พอดีว่ามาถ่ายรูปที่ชิบะสเตชัน วันนี้ไม่มีคนเลย ถ่ายสบาย มีร้านไมโลอยู่หนึ่งร้าน อ่ะไป เจ๊ยังไม่เคยกินอีจาสุกี้มาล่า
ใช่ยังไม่เคยกิน
อืม
สุกี้อ่าคือเคยกินสุกี้จินดานะแต่ยังไม่เคยกินอี้จา
อีจามีทุกอย่างของสุกี้จินดา เออแต่
ไหนขายของหน่อย
แต่ว่ามีน้ำจิ้มเสฉวนเพิ่มขึ้นมา
เออ
ของสุกี้จินดาจะมีแต่น้ำจิ้มงาวางไว้ เออ แต่ของอีจามีเสฉวนด้วย เสฉวนอร่อย
เดี๋ยวเราไปชิม
เออ ไปเดี๋ยวไปชิมกันครับ ถึงแล้วร้านสุกี้มาล่าอีจานะครับ อีจา อีจาเป็นสุกี้สายพานมาแบบนี้ ตอนนี้เจกำลังไปตักเอาน้ำจิ้มอยู่ นี่คืออาหารในสายพาน อ่า จะเป็นแบบนี้เลย ไอเนี้ยผมชอบมาก เพราะว่าเวลาเรากินกับน้ำซุปนะครับ ซุปเนี่ยเดี๋ยวรอมา ผมสั่งซุปกระดูกหมูกับเอ่อเห็ดหอมไป มันจะได้น้ำจิ้ม มันจะดูดน้ำจากซุป แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มนะครับ แต่เดี๋ยวน้ำจิ้มยังไม่มา แล้วมันอร่อยมาก วันนี้พาเจ้มากินครั้งแรกนะครับ มันเลือกน้ำซุปได้สองซุป
กาหมาล่าใช่ไหมครับ
เอ่อเดี๋ยวสลับกันครับ สลับกัน ของผมเป็นนู่น
หมูอย่างเดียว
ใช่ครับ อ่า ของผมเป็นกระดูกหมู กระดูกหมูข้นมาก อันนี้อร่อยมาก แล้วก็ของเจ้สั่งเป็นหม่าล่ากับกระดูกไก่ นี่ คุณไป ทำน้ำจิ้มมาแล้ว
เองก็คือใส่งาเยอะๆ
ใส่งาเยอะ
ใส่ เอออะไรนะผักชีกับต้นหอมเยอะๆไม่ใส่พริก
ใส่พริกด้วย ปรุงเอง ปกติน้ำจิ้มที่นี่เนี่ย ผมจะสั่งเอา เพราะว่ามันจะมีสั่งสองสูตรของทางร้าน คือมีเสฉวนกับเอ่อน้ำจิ้มงา เออ จริงๆเด่นที่สุดก็คือน้ำจิ้มงา แต่น้ำจิ้มงามันมีหลายร้าน หลายๆร้านก็มี แต่ว่าที่นี่มันมีน้ำจิ้มเสฉวนด้วย เออ แต่ว่าต้องสั่งสั่งกับเขา เอาน้ำจิ้มครับ สั่งน้ำจิ้มหน่อย เอ่อ เอาน้ำจิ้มงากับน้ำจิ้มเสฉวนอย่างละถ้วยครับ
มาลองชิม
อันนี้ก็สั่ง
เดี๋ยวลองชิมด้วยว่าจะอร่อยสู้ของเจหุยได้หรือเปล่า
เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวให้ลองชิม ที่นี่ก็จะหยิบเป็นไม้นะครับ ไม้แดงห้าบาท เหลืองสิบบาท เขียวยี่สิบบาท อ่ะ แล้วก็มีรายการตามนี้ อ่า วัตถุดิบตามนี้ แล้วเขาก็จะบอกว่าเนี่ยถาดขาวสามสิบ ถาดแดงห้าสิบนะครับ ถาดเหลืองแปดสิบบาท แล้วก็หยิบได้ตามใจ หยิบเอาไปต้มใส่หม้อแล้วก็เอาไม้เสียบเข้าไอ้ไอ้โถตัวนี้ ไอ้กระบอกตัวนี้ แล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม หัวใจคือน้ำจิ้มครับ ร้านสุกี้ นี่ตรงนี้ น้ำจิ้มต้องบริการตัวเองนะครับแต่ว่าสั่งได้มันจะมีน้ำจิ้มสูตรทางร้านกับ น้ำจิ้มเสฉวนของผมกำลังให้พี่เขาทำให้อยู่ มันก็จะมีเนี่ยน้ำจิ้ม งามีพริกมีหอยมีเห็ดหอมเต็มเลย แล้วก็เครื่องปรุงตรงฝั่งนี้เพียบ ก็สายพานนะครับทุกคนนั่งกินด้วยกัน ร้านไม่ได้ใหญ่มากเล็ก แต่ว่าจุคนได้เยอะมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เตาปิ้งย่างนะครับราคาเท่ากัน แต่ว่าจะมีเตาปิ้งย่างเพิ่มเข้ามาด้วย แต่ว่าเตาปิ้งย่างมันจะต้องมันได้พื้นที่หันหน้าหากันจริงๆแต่ว่ามันจะต้องเดินมาหยิบของตรงสายพานเราชอบให้สายพานมัน เอาวัตถุดิบมาหาเรามากกว่า <laughs> ตอนนี้ตอนนี้เติมของแบบเยอะมาก
ตกใจ
เติมเยอะโคตร
ไม่จะของไปทางไหน
<laughs> ดูดิ อืม เนี่ยเขาก็จะไปปรุงมาให้นะครับอันนี้น้ำจิ้มเสฉวนเสฉวนแล้วก็นี่น้ำจิ้มงา น้ำจิ้มงาสูตรทางร้านทั้งคู่นะครับ อร่อยแต่ว่าปกติเนี่ยผมจะไม่พอใจผมจะชอบเดินไปเติมกระเทียม แล้วก็เติมงาแล้วก็เติมพริกไทยเติมถั่วอะไรของผมอะ ซึ่งก็เดินไปเติมได้เต็มที่ตรงนู้น จังหวะนี้ก็คือคน คนคนคน แล้วก็คน คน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  เจหยิบอะไรมาบ้างเนี่ย
ตอนนี้เพิ่งหยิบได้ผัก
ผัก
<laughs>
คุณยังไม่หยิบเนื้อเลย
ใช่ปกติเรากินผัก
ผมเอาเห็ดหอมชอบเห็ดหอม เนื้อไก่ จิ้ม ปึ๊บน้ำจิ้มเสฉวน เอาเนื้อขึ้นมาเอาเนื้อขึ้นมา จิ้ม อืม
อ๋อน้ำซุปกระดูกไก่อร่อยไหม
อ่ะกระดูกหมูกระดูกไก่อร่อย
อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม นี่นี่เนี่ย
โอ้มันจะนมนมใช่ไหม
ใช่
ปกติอ่ะ เหมือนจะชอบกินน้ำซุปหม่าล่ากับซุปดำแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าอยากลอง
โทษนะ คุณกินน้ำซุปหม่าล่ากับส้มตำเหรอ
ซุปดำ
อ๋อซุปดำโอเคแต่นี่ส้มตำ
ซุปดำ
อืม
แต่ว่าวันนี้เพิ่งลองกินหม่าล่ากับไอ้ซุปกระดูกไก่เนี่ย
อืมอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยเพราะปกติเห็นแต่กระดูกหมู
อืม
อร่อยจังมันจะนมนม
เจ เจต้องลองกระดูกหมูผม
เหมือนว่ากระดูกไก่มันอร่อย
เฮ้ย ชอบกระดูกหมูมาก
กระดูกไก่อร่อยกว่า
เหรอครับ
อ่ะลองชิมลองชิมลองชิมกระดูกไก่
ผมยังไม่เคยกินกระดูกไก่
อืม ลองชิมกระดูกไก่กระดูกไก่
ก็นมเหมือนกัน
กระดูกไก่อร่อยกว่ากระดูกหมูมันจะติดหวานกระดูกไก่มันจะแบบ
เออ
อร่อยกว่าใช่ไหม
เค็มๆดีอร่อย
เออ
อร่อย
มันจะเหมือนโจ๊กหมูกับโจ๊กไก่ขนม โจ๊กไก่อร่อยกว่า
เออจริงจริงจริงโจ๊กหมูโจ๊กไก่โจ๊กคนอไอ้เหี้ยพูดตัวเองภาพเลย เดี๋ยวต้องเอาเนื้อได้แล้วเนี่ย เนื้อนะครับเนื้อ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  หมูธรรมดาก่อนหนึ่งทีมผมกินสองถาด เออ แค่นี้ คุณเอาอะไรมา
ฟองเต้าหู้ฟองเต้าหู้
ผมปกตู้ เจ๊
ทำไมอ่ะก็คนชอบกินน่ะ
<laughs> ยังไม่เห็นเนื้อจากคุณเลย
เรา ใช่เราปกตินี่นี่นี่มีแล้วมีกุ้งกุ้งกุ้ง
เอากุ้งกุ้ง
เราไม่ใช่สัตว์กินเนื้อ
เป็นคนกินผักเออผมรอผักมาอยู่ ตอนนี้เหลือหยิบอะไร
อร่อย ฟองเต้าหู้ให้ครบทุกอย่าง อร่อยแต่เขาอร่อยนะ
<laughs> รอหยิบฟองเต้าหู้
ไอ้ไอ้พวกเนี้ยก็อยากรู้ว่ามันคืออะไรอ่ะมันเหมือนมันเหมือนกุ้ง แต่ว่าไม่กล้าหยิบ
คุณหยิบแล้วคุณรับผิดชอบด้วยนะ
มันแพงด้วยนะเนี่ยห้าสิบบาทอ่ะก็เลยไม่รู้ว่ามันคืออะไรไม่กล้าหยิบ
ต้องลองต้องลองอยากกินลองหยิบเลย
แบ่งกันไหมแบ่งกันไหม
อ่าแบ่งกันก็ได้อ่าเจ๊เอามาทำ กุ้งอะไร
ทำไมอ่ะเราต้องเอาเข้าไปทางไฟอย่างนี้ปะเนี่ยห่อแบบ
ภาพน่ากลัวมาก <laughs> เจ๊นาเล่าเอาไหมผมใส่เข้ามาในนี้อันหนึ่งขอบคุณครับแล้วผมไม่มีบัตร <laughs> เฮ้ยเจ๊อันนี้ต้องอร่อยไอเนี้ยอร่อย นักกินเต้าหู้ หัวใจของไอ้พวกร้านปิ้งย่างพวกนี้คือ เราไปจุ่มเนี่ยมันจะสุกเหมือนกันแต่ว่าน้ำจิ้มต้องอร่อยด้วย นี่น้ำจิ้มงาสูตรทางร้าน เคยผสมเองแล้วไม่เคยได้แบบนี้เลย แม้ว่าเขาจะมีสูตรให้หมดก็ตาม
ไม่ผสมเองมันก็จะได้แบบที่เราชอบไง ผสมเองมันก็จะได้รสชาติตามที่เราชอบไงอันนี้มันอาจจะแบบหวานมากเค็มมากเกินไป
มัน อืม สุกก็อร่อย สอง
เดี๋ยวลองฟองเต้าหู้อันเด็ก ไหมแต่ใบใส่
ผมอิ่มแล้ว
อร่อย
นี่นี่ยังต่อไม่หยุด
กินเช้ากับใบเฉย
กินช้าเหรอเจ๊กินช้าเหรอ รู้ไหม
ๆของใบซ่อนอยู่ของใบซ่อนอยู่
ผมผมกินแต่ถ้วยถาดนี่
ใช่นู่นมันมันอยู่ข้างใน
มี มีนิดเดียวเอง แต่ผมอิ่มแล้ว ผมไม่ไหวแล้ว ไหลมาเรื่อยๆเลย อยากจะหยิบต่อแล้วเนี่ย อิ่มแล้วครับ อร่อยมาก เพิ่งเคยพาเจ้มาที่นี่ครั้งแรก แต่ที่นี่เนี่ย บอกเลยว่าคนเยอะเนี่ยออกไปข้างนอกก็คนเยอะ เนี่ยครับ อึ๊บ ดู คือตรงเนี้ยจะมีเก้าอี้ให้นั่งเต็มไปหมด เจออกมาแล้ว เป็นไงอร่อยไหม
อร่อย พอลุกขึ้นมาแล้วเพิ่งรู้ว่าอิ่มมาก
อิ่มมาก ใช่คุณจ้วงไม่หยุดเลย
อิ่มมาก
กินผิดวิสัยคุณมาก กินเยอะจัดเลยวันนี้กินเยอะกว่าผมอีก
กินผักเยอะ
<laughs>
อร่อย อร่อย อร่อยอีจ้าอร่อยชอบชอบ
อร่อยนะ <laughs>